ตลอดทั้งปีแล้วก็อายุยืนค่ะเพื่อนๆอายุยืนมากเราสามารถที่จะเก็บได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหัวก็เช่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ หัวเป็นจุดๆแล้วชาวก็จะใช้ดินกลบค่ะ ใช้ดินกลบลงไปนะคะ นี่ค่ะเราแยกแยกออกค่ะ ตัดใบส่งให้แม่ค้าที่เขาทำผัดไทยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แม่ค้าที่ เขา ทำขนมกุ้ยช่ายนะคะขนมกุ้ยช่ายเนี่ยเขาก็จะใช้จำนวนเยอะมากๆเลยเอาไปทำไส้ขนมนะคะ มันเป็นผักที่เราเก็บแต่เราปลูกแน่นเกินไปมันก็จะไม่โตนะคะเพื่อนๆ เราก็จะต้องขยายมันค่ะขยายออกนะคะ เพื่อให้ต้นเขาอ้วนเขาโต รอให้เขาขยายออกมาเองนะคะ ตลอดทั้งปีแล้วก็อายุยืนค่ะเพื่อนๆอายุยืนมากเราสามารถที่จะเก็บได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันแน่นมากร่องต่อมันแน่นมากเราปลูกได้มา เดี๋ยวสมทรงจะปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ ก็กระถางนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะปลูกได้สักกี่ร่องนะคะเราก็ลองปลูกดูก่อนก็แล้วหน่อ เราแยกหน่อแล้วเราก็ปลูกในร่องนะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะฉีกแยกออกมาแค่สองหน่อสองหน่อแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางลงไปแล้วก็เอาดินกลบนะคะดินกลบแบบนี้นะคะ กลบเบาๆค่ะไม่ต้องแล้วปลูก ขนาดสองหัวนะคะ แยกหัวนะคะเพื่อนๆ แยกหัวนะคะ แยกหน่อนะคะยังอยากจะเอามาขยายอีกหลายๆแปลงนะคะ วันนี้ก็มีแปลงนี้แหละค่ะที่จะขยายต่อนะคะ แล้วก็ปลูกนะคะ ขุดหลุมปลูกแค่ ให้แตกหน่อขึ้นมาประมาณสองหัวนะคะสองหัวนี้มันก็จะแตกไปเรื่อยๆ อีกหน่อยเขาก็จะขยายอีกนะคะ มาแค่สองต้นแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเราใส่แน่นเกินไปไม่ได้เพราะว่าเขาจะแน่นแล้วเขาก็จะแย่งอาหารกัน เราก็เลยใส่ฉีกฉีกออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะหัวก็เช่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ หัวเป็นจุดๆแล้วชาวก็จะใช้ดินกลบค่ะ ใช้ดินกลบลงไปนะคะ นี่ค่ะเราแยกแยกออกแปลงหลายๆแปลงเพราะว่าเราจะได้เก็บอ่าได้ต่อเนื่องนะคะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์ค่ะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์เราก็ จะตัดใบนะคะค่ะ ขนมกุ้ยช่ายเนี่ยเขาก็จะใช้จำนวนเยอะมากๆเลยเอาไปทำไส้ขนมนะคะ มันเป็นผักที่เราเก็บขนมกุ้ยช่ายเนี่ยเขาก็จะใช้จำนวนเยอะมากๆเลยเอาไปทำไส้ขนมนะคะ มันเป็นผักที่เราเก็บสมก็จะให้เพื่อนๆดูการปลูกผักกุ้ยช่ายไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวสมทรงขอเวลาไปทำงานต่อนะคะทุกคนขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมหนอนะคะ นี่ค่ะหัวก็เช่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ หัวเป็นจุดๆแล้วชาวก็จะใช้ดินกลบค่ะ ใช้ดินกลบลงไปนะคะ นี่ค่ะเราแยกแยกออกแปลงหลายๆแปลงเพราะว่าเราจะได้เก็บได้ต่อเนื่องนะคะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์ค่ะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์เราก็จะตัดใบนะคะมาแค่สองต้นแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเราใส่แน่นเกินไปไม่ได้เพราะว่าเขาจะแน่นแล้วเขาก็จะแย่งอาหารกันเราก็เลยใส่ฉีกฉีกออกมาเลยร่องผักไว้นะคะเพราะว่าได้รื้อแปลงผัก กุ้ยช่ายออกหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีหัวกุ้ยช่าย ตรงค่ะฉีกแยกออกมาแค่สองหน่อสองหน่อแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางลงไปแล้วก็เอาดินกลบนะคะดินกลบแบบนี้นะคะ กลบเบาๆค่ะไม่ต้อง ก็ปลูกทีๆไปได้เลยตอนนี้สมทรงก็หยิบหัวไปวางนะคะ กันลืมค่ะวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ นี่ค่ะสมทรงจะแยกร่องผักไว้นะคะเพราะว่าได้รื้อแปลงผัก กุ้ยช่ายออกหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีหัวกุ้ยช่าย รอให้เขาขยายออกมาเองนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันแน่นมากรองต่อมันแน่นมากเราปลูกได้มา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาแล้ว สมทรงเตรียมมาแค่สองต้นแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเราใส่แน่นเกินไปไม่ได้เพราะว่าเขาจะแน่นแล้วเขาก็จะแย่งอาหารกัน เราก็เลยใส่ฉีกฉีกออกมาเลยค่ะกันนะคะ คลิปของสมทรงต่อเนื่องตลอดมาวันนี้สมทรงก็มาปลูกกุ้ยช่ายให้เพื่อนๆดูค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีหนอนะคะ ตลอดทั้งปีแล้วก็อายุยืนค่ะเพื่อนๆอายุยืนมากเราสามารถที่จะเก็บได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ ตลอดทั้งปีแล้วก็อายุยืนค่ะเพื่อนๆอายุยืนมากเราสามารถที่จะเก็บได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ เราปลูกแน่นเกินไปมันก็จะไม่โตนะคะเพื่อนๆ เราก็จะต้องขยายมันค่ะขยายออกนะคะ เพื่อให้ต้นเขาอ้วนเขาโต เดี๋ยวสมทรงจะปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ ก็กระถางนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะปลูกได้สักกี่ร่องนะคะเราก็ลองปลูกดูก่อนก็แล้ว คลิปของสมทรงต่อเนื่องตลอดมาวันนี้สมทรงก็มาปลูกกุ้ยช่ายให้เพื่อนๆดูค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีแล้วปลูก ขนาดสองหัวนะคะ แยกหัวนะคะเพื่อนๆ แยกหัวนะคะแยกหน่อนะคะแยกก็ปลูกทีๆไปได้เลยตอนนี้สมทรงก็หยิบหัวไปวางนะคะ กันลืมค่ะวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ นี่ค่ะสมทรงจะแยก หน่อ เราแยกหน่อแล้วเราก็ปลูกในร่องนะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะร่องผักไว้นะคะเพราะว่าได้รื้อแปลงผัก กุ้ยช่ายออกหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีหัวกุ้ยช่าย ตรง รอให้เขาขยายออกมาเองนะคะ ค่ะฉีกแยกออกมาแค่สองหน่อสองหน่อแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางลงไปแล้วก็เอาดินกลบนะคะดินกลบแบบนี้นะคะ กลบเบาๆค่ะไม่ต้องแปลงหลายๆแปลงเพราะว่าเราจะได้เก็บได้ต่อเนื่องนะคะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์ค่ะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์เราก็ จะปรับใบนะคะตลอดทั้งปีแล้วก็อายุยืนค่ะเพื่อนๆอายุยืนมากเราสามารถที่จะเก็บได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะแบบเดียวพันเดียวกับพวกหอมพวกกระเทียมนะคะเพื่อนๆ เราปลูกหน่อแล้วก็มันก็จะโตเร็วมาก เอาละค่ะเพื่อนๆคลิปนี้จะปลูกแค่ ให้แตกหน่อขึ้นมาประมาณสองหัวนะคะสองหัวนี้มันก็จะแตกไปเรื่อยๆ อีกหน่อยเขาก็จะขยายอีกนะคะแปลงหลายๆแปลงเพราะว่าเราจะได้เก็บได้ต่อเนื่องนะคะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์ค่ะเก็บได้ทุกๆสัปดาห์เราก็ จะปรับใบนะคะแบบเดียวพันเดียวกับพวกหอมพวกกระเทียมนะคะเพื่อนๆ เราปลูกหน่อแล้วก็มันก็จะโตเร็วมาก เอาละค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ถึงคะแบบเดียวพันเดียวกับพวกหอมพวกกระเทียมนะคะเพื่อนๆเราปลูกหน่อแล้วก็มันก็จะโตเร็วมาก เอาละค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ถึง แล้วก็ไม่ต้องปลูกห่างเกินไปนะคะ ตลอดทั้งปีแล้วก็อายุยืนค่ะเพื่อนๆอายุยืนมากเราสามารถที่จะเก็บได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ สมก็จะให้เพื่อนๆดูการปลูกผักกุ้ยช่ายไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวสมทรงขอเวลาไปทำงานต่อนะคะทุกคนขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชม ก็ปลูกทีๆไปได้เลยตอนนี้สมทรงก็หยิบหัวไปวางนะคะ กันลืมค่ะวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ นี่ค่ะสมทรงจะแยก